สำหรับใครสนใจเติมเกม FC Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกม รับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลย จัดไปเลยฮะทุกคน ใครสนใจอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะฮะวันนี้กลับมาแล้วครับกับนี่เลยฮะร้านค้านะแล้วก็มาที่ Black Friday ฮะนี่ของดีนะวันนี้ผมมีอยู่170 point นี่แบบนี้เลยสายฟรีมันต้องอย่างนี้ มาดูกันวันนี้ผมจะเปิดอันนี้เลยฮะแพ็คต่อเนื่อง1นะจำกัดการซื้อ1นะลุ้น97ถึง105ฮะ แล้วก็อีก50 50นะ ชุดรวม Limited 1นะฮะ95ถึง105เลย2ชุดนะครับเปิด2อันนี้แหละแล้วก็ยังมี 2,000 เพชรได้อีกนะตรงนี้เห็นไหมชุดรวม Limited ประจำวันนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้น 2,000 เพชรก่อนแล้วกันนะจัดมาครับเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าสายฟรีอย่างเราเนี่ยมันต้องได้มันต้องโดนจัดไปครับ จังหวะนี้เปิดแพ็คแรกไปก่อน มาลุ้นครับขอสัก2แสงประเดิมก่อนนะ มาครับจังหวะนี้ฮะ จับตาดูดีๆฮะท่านผู้ชมเอ้ย จังหวะนี้ฮะขอแสงเดียวจบๆไป ปั๊บเข้าให้ครับลุ้นเลยฮะลุ้นอย่างเดียวฮะ เฮ้ยเลโตอ่ะอิตาลีว่ะ หน้าเป้าอ่ะเฮ้ยฮีโร่นะ ธรรมดาเปล่า99ครับเฮ้ยเอาไปย่อยแต้มได้อยู่นะไม่ธรรมดานะ โอเคโอเคไปต่อเลยไปต่อเลย ต่อไปเป็น50อันนี้นะ97ผมไปลุ้นอันนู้นก่อนดีกว่าอันนั้นอันเดียวนะ ลุ้นอันนี้ก่อน2ชุดครับ105มา นี่50 point ก็รวมก็หวังนะฮะ มาดูกันเผื่อใครแบบอยากลงทุนไม่เยอะนะเอามาให้ดูฮะแสงเดียวพอนะเราเนี้ยไปครับ ขี้เกียจรอละ ของดีมันต้องมาเลย มาแล้วฮะฮัลโลวีนนะ ชิลีครับผม CDM ฮะ ไปไกลเลยฮะทีนี้99นะ เอาไปย่อยแต้มได้เอาไปย่อยแต้มโอ้โหแล้วมาแถมกับ95อีกด้วยนะฮะ เอาเรื่องว่ะแพ็คนี้เอาเรื่องว่ะไปต่อเลยฮะ ของดีของดี ของดีจังหวะนี้ของดี เอากดอันแรกก่อนลืมโทษมาครับอันนี้แหละ ขอแสงเดียวนะท่านผู้ชมเอ้ยกดไปแล้ววัยรุ่น Black Friday มาแล้วจังหวะนี้ฮะเนเธอร์แลนด์ครับกุลิตหรือเปล่าครับ CM โอ้โห CB ฮะแมนยูฮะโอ้โหจังหวะนี้เดลินนะฮะ98อย่างน้อยก็97ก็มาด้วยฮะเอ้ยแพ็คนี้เอาเรื่องนะท่านผู้ชมใครหาทำทีมแบบแพ็คนี้แนะนำเลยนะ แล้วก็สุดท้ายครับ สุดท้ายสุดๆนะครับ50 point นะ97ถึง105เอ้ยผมว่าทรงดีนะลงทุนแค่150 point นะฮะผมมี170นะกดไปเลยฮะ กับอีก 2,000 เพชรตะกี้ถือว่าดีมาก ได้3ได้ประมาณ4ตำแหน่งเลยนะถ้าไม่ได้ตำแหน่งซ้ำนะครับกดเลยฮะ มือไวไปไวจังหวะนี้ครับฮาโลวีนนะ สเปนครับ หน้าเป้าครับ โอ้โห สโมสรมันไม่ได้อ่ะ97อ่ะ97เป๊ะเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเรามาแนะนำแพ็คสายฟรีให้นิดนึงแล้วกันถึงไม่ฟรีแต่ก็นิดหน่อยนะลงทุนไม่เยอะแต่ได้ตำแหน่งมา 4-5 ตัวเลยนะถ้าใครเพิ่งทำทีมแล้วอยากจะ ลอง ซื้อแพ็คนะฮะจัดไปเลย150 point เองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบแบบนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆสวัสดีครับบาย